ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะคือเก่าเนอค่ะมื้อนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณนาเนาะค่ะ ในยินว่าคุณนานี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันตองวดอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใด เป็นไปเป็นมาแบบใด คำพูพะเลาะกะสิบรอสาเนาะค่ะท่านผู้ชม กะสิไปเอาตัวดีตัวเด็ดไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณนา พร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าสาวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณน้านี่ฝันดีเนาะค่ะฝันขอนสิแจ้งว่าซั่นก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณน้าค่ะ ว่าคุณน้านี่สิฝันจั่งใดสิได้โตเด็ดโตดีโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้คุณน้านี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ก็คืนนั้นที่ว่าฝันนั่นก็มานั่งตำบักหุ่งกิน กลับมาจากเฮ็ดเวียกไปปลูกมันแก้ว
ค่ะ
กลับมาแล้วย่าเพิ่นว่าอั่นซื้อเลขเด้อสิบอกเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อหลายเพิ่นว่าอั่น ถามเพิ่นว่าตัวใดล่ะย่าย่าเพิ่นก็ว่าอั่น656ซื้อเอาเพิ่นว่าบัดทีนี้ก็ว่าอั่นเออเดี๋ยวอั่นข้อยสิซื้ออยู่ดอกหรือว่าจั่งซี้เฮ็ดแนวใดบัดทีนี้อั่นไปนอนเจ้าของก็กินอิ่มแล้วล่ะเจ้าของก็ไปนอน
ค่ะ
ไปนอนแล้วเดี๋ยวนี้อั่นบัดทีนี้ก็ไปฝัน ฝันว่าอั่นเขาเจ้าน่ะมาบอกว่าอั่นหกบ่มาเด้อเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าเอิ้นใส่ว่าหกบ่มาเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงผู้หญิงจ้ะผู้หญิงผู้เฒ่า
มาฮ้องบอกบ่
แม่นเขาเจ้ามาฮ้องบอก
หกบ่มาเพิ่นว่าบ่คะ
แม่นเพิ่นว่าหกบ่มา
ว่า
เพิ่น
หกบ่มาบ่แม่นเจ็ดสิอยู่บ่
เออหกบ่มาแล้วบัดทีนี้อั่นเพิ่นก็เลยว่าอั่นคันอยากได้เงินน่ะซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเลยถามว่าคันหกบ่มาสิซื้อตัวใดเพิ่นเลยว่าอั่น07เพิ่นว่า
07
07เนาะค่ะ
แม่นเพิ่นว่า
หกบ่มาเจ็ดมา
จ้าเพิ่นว่าให้ซื้อเอาเพิ่นว่า
ค่ะ บัดนี้น้าสาวได้เว้าหยังกับเพิ่นต่ออีกบ่คะ
ก็กินก็บ่ได้เว้าหยังต่อก็มีแต่เพิ่นว่าอั่นคันหกบ่มานี่ลูกก็สิซื้อเอาอยู่สิซื้อเอา07น่ะล่ะเพิ่นว่าอยากได้เงินน่ะก็ซื้อเอาโลดเลาว่ามันมา07เลาว่าแต่หกน่ะบ่มาแน่นอนเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นเอิ้นบอกนี่เพิ่นสิเป็นผีอยู่บ่ค่ะ
ก็คล้ายๆแบบคนนั่งคุยกันนี่ล่ะเป็นผู้เฒ่าน่ะนะมันหลายคนจั่งซี้เขาเจ้าก็มานั่งกินเขาเจ้ามากินมาอยากเขาเจ้าโสกันคุยกัน
อ๋อ อืมค่ะ
กินอยู่ไสคะน้าสาวความรู้สึก
นั่งความรู้สึกน่ะบ่ว่าเพิ่นนั่งกินอยู่นำเรือนนี่ล่ะเพิ่นนั่งโสกันน่ะนะ
ค่ะ
เรือนน้าสาวบ่คะ
นั่งคุยกัน จ้ะก็เรือนย่าเรือนอั่นแฟนนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่นำกัน
บัดนี้นั่งล้อมวงกันนี่มีแต่ผู้เฒ่าบ่คะหรือจั่ง
แม่นมีแต่ผู้เฒ่านั่งคุยกันมีแต่ผู้เฒ่าเลย
ค่ะ
แต่ว่าน้าสาวก็อยู่ในวงนั้นอยู่แม่นบ่
อยู่ในวงก็เว้ากันเรื่องเลขเรื่องหยังนี่ล่ะเว้ากันน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าจักคนคะน้าสาว
ก็สามคนสี่คนมีอยู่สี่คนมีแต่ผู้เฒ่า
สี่คน ห้ากับน้าสาวบ่คะ
แม่นหากันกับอันนี้ล่ะ
ค่ะบ้านเลขที่บ้านแฟนน้าสาวนี่บ้านเลขที่เท่าใดคะที่เพิ่นกินเพิ่นอยากร่วมกัน
ที่เพิ่นกินเพิ่นอยากน่ะเพิ่นกินอันของอันย่าของย่านี่หนึ่งเป็นของย่า45บ่
45
แม่นของย่า45
ค่ะ บัดนี้ ผู้เฒ่านั่นที่บอกนี่ที่มาฮ้องบอกนี่น้าสาวนี่เคยรู้จักเคยเห็นกันมาก่อนบ่คะ
บ่เคยเห็น บ่เคย
เคยฝันเห็นบ่ก่อนหน้า
ก็บ่เคยคือกันอันนี้ก็ได้บ่เคยเห็นแต่ว่ามันมีแต่ผู้หญิงเดะที่มาน่ะบ่มีผู้ชายเลยมีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงเนาะ
แม่นมีแต่ผู้หญิง
เพิ่นแต่งตัวคนแบบเฮาธรรมดานี่บ่
ก็เพิ่นก็มัดผมขอดนั่นน่ะคือจั่งคล้ายๆเป็นซี่ คล้ายๆเป็น
เก้า
อ๋อ
ชีนะเกาผม
เก้าผมบ่คะ
แม่น
ค่ะ
เกาผม นะคะเพิ่นเป็นชีเพิ่นก็มานั่งโฮมเพิ่นก็นั่งยำหมากแหน่เพิ่นก็นั่งคุยกันนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นยำเพิ่นกินหมากเคี้ยวหมากเนาะค่ะ
แม่น แม่นทางนี้ก็บอกว่าโอ้ยมื้ออื่นเลขสิออกสิซื้อเลขบ่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ซื้อว่า
ในความฝันเนาะค่ะ
แม่น อันนี้ในความฝันน่ะนะ
คิดว่ามื้ออื่นเลขสิออก
แม่นแล้วบัดทีนี้อั่นเพิ่นก็เลยถามว่าตัวใดเพิ่นว่าฮ้วยย่าเพิ่นบอกว่าบอกให้ซื้อ656เพิ่นว่ามึงอย่าซื้อเด้อมันบ่มาดอก6เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าอิหยังล่ะมันสิมาคันเพิ่นเลยว่า07เพิ่นว่าอยากได้ซื้อเอาเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
โตเดียวนี่บ่คะ
ตัวเดียวเพิ่นบอกตัวเดียวแม่น07
07 ค่ะ
07บัดนี้ ในความฝันของน้าสาวนี่ ผู้เฒ่ามาบอกจั่งซี้ เคยฝันแบบนี้บ่คะ
บ่เคยจ้ะหาก็มาฝัน
นี่เป็นเทื่อแรกเนาะ
แม่นเทื่อแรก
ก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเนาะเพิ่นเห็นเราเฮ็ดเวียกเมื่อยหลาย
อู้สิแม่นก็บ่จักแม่นมื้อใดก็เลาะอยู่
ลำบากลำบนหลาย เพิ่นก็ ได้ก็เพิ่นก็ลิโตนล่ะเนาะค่ะ
<laughs> แม่น
เพิ่นจั่งมาบอกว่าเพราะว่าย่าน้าสาวมาบอกตอนบ่ทันได้ฝันบอกให้ซื้อ
ค่ะ
แม่น เพิ่
656แม่นบ่คะ
นมาบอกตอนหัวค่ำหั้นนะ
บัดนี้เพิ่นก็สิได้ยินก็สิเป็นห่วงย้านน้าสาวไปซื้อตัวนั้นย้านบ่ได้มั้งเนาะค่ะ
แม่นสิแม่น <laughs> อยู่ก็บ่จัก
ค่ะ
เพิ่นเลย
ก็เลยมาบอกตัวมันสิได้ตัวมันสิถูกเนาะ
แม่น
<laughs> ค่ะ
แม่นอันนี้ก็ทั้งหลับทั้งฝันตื่นขึ้นมาก็เว้าให้ผัวฟังนำแหน่ว่าเฮ้ยเพิ่นว่าหกบ่มาเด้อเพิ่นว่าฝันพอตื่นขึ้นรู้เมื่อคิงขึ้นก็เว้าให้ผัวฟังเลย
ฝันใกล้สิแจ้งเลยแม่นบ่คะ
ใกล้แจ้งพอตื่นเช้ามาแจ้งเลยก็เว้าให้ย่าฟังอีกบัดทีนี้ว่าหกบ่มาว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เว้าให้เพิ่นฟังอีก
ค่ะก็ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะน้าสาวเพิ่นก็ฝันคักค่ะท่านผู้ชม ก็เว้ากันอยู่ตอนหัวค่ำกับย่าเนาะค่ะพอไปนอนแล้วก็ฝันค่ะ ฝันว่ามีผู้เฒ่ามาฮ้องบอกว่า 6นี่บ่มาแน่นอนค่ะ แต่ว่าสิมา 70 อยากได้เงินก็ซื้อเอา เพิ่นว่า น้าสาวเพิ่นก็คิดว่าผู้เฒ่าก็สิได้ยินเพิ่นคุยกันกับย่าเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วง ก็เลยสิมาบอกตัวมันถูกค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ มันความฝันของน้าสาวนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีดอกจ้ะ ก็ฝันส่ำนี้แหละ เพราะว่ามันแจ้งก่อน
ค่ะ ก็ฝันใกล้แจ้งค่ะ ส่ำฝันขอนสิแจ้งค่ะท่านผู้ชม
แต่บ้านเลขที่ของน้าสาวนั่นตัวไหนเนาะค่ะ อยาก
บ้านเลขที่ของเจ้าของน่ะบ่ หรือของย่า ตัวที่ว่าค่ะ
ย่า
เขาเจ้ากิน
ค่ะ
45
45
จ้ะ 45 ของย่า ตัวที่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นมานั่งกิน
ค่ะ 45 เนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าสาวหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้เลขเด็ดเลขดีกับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้าสาวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มาสรุปตัวเลขของน้าสาว เพิ่นก็คุยกันเนาะค่ะ คุยกันกับย่าเพิ่นตอนกลางเว็นเนาะค่ะ ย่าเพิ่นบอกว่าซื้อเอาแน่เลข 656 ยามมาแลงมาเพิ่นก็มานอนฝันเนาะค่ะ เพิ่นมานอนฝัน มีผู้หญิงเอิ้นมาบอกว่า 6 บ่มาค่ะ มันมา 07 เพิ่นบอก สิมา 07 เพิ่นบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่เพิ่นก็ 45 ค่ะ 45 เฮาก็เอาไปตัดหน้าตัดหลังกันเนาะค่ะ ซื้อตัดหน้าตัดหลังค่ะ 16 กันยา 2566 ก็ให้เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ซื้อตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะ ตัดหน้าตัดหลังค่ะ ไผเข้ามาเห็นคลิปคำภูพาเลาะนี่แล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ